สวัสดีครับสวัสดี FC รถอีแตนของส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมจ่าบอยมีแตนมานำเสนออีกคันนะครับ อันนี้เป็น ไฮไลท์เลยนะเป็นอีแตน6ล้อใหญ่นะครับ เป็นเครื่องยนต์คูโบต้า RT 140 14 แรงนะครับไดสตาร์ทนะครับคันนี้ เป็นรถมือสองเก็บงานนะครับแต่ว่าสภาพเดิมยังสวยอยู่นะครับสดจากอู่เลยนะครับคันนี้นะครับ สีเดิมๆจากอู่นะครับ สมพศการช่างละหารนะครับหลายคนรู้จักดีนะครับ สภาพโดยทั่วไปโดยรวมสวยนะครับโครงสร้างดียังเดิมๆจากอู่เลยนะครับ สภาพยางสวยเลยนะครับคันนี้สวย6เส้นนะครับดอกยางยังเหลือๆเลยนะครับยางสวยมากมีดอกยางอยู่นะฮะ ซัสซีหน้า5เดิมสวยทั้งเส้นไม่ดามไม่ผุนะครับมีเกียร์ slow นะครับตัวนี้ มีเกียร์ slow นะฮะ ชุดคานหน้าก็เป็นของอีซู110นะครับ ของ110นะฮะ สวยๆเลย สัดส่วนรถอยู่ที่กว้างเมตร80นะครับคันนี้ยาว3เมตร40นะครับ ถือว่ายาวเลยนะฮะ มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้ พื้นกระบะก็สวยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ พี่น้องท่านใดหา6ล้อไว้ใช้งานก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับที่เบอร์ 085-659-6501 นะครับ ดูดอกยางครับ ร่องลึกนะครับเหลือๆเลยนะฮะ ดูซัสซีนะครับสวยๆนะฮะ ระบบเบรกเป็นเบรกลมซะนะฮะตัวนี้นะครับเป็นเบรกลมนะครับ เดี๋ยวลองสาธิตลองขับให้ดู นะครับ6ล้อใหญ่นะครับ เครื่องยนต์14แรงคูโบต้านะครับ ท่านใดหารถไว้ใช้งานก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับที่เบอร์ 085-659-6501 จัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แรงดีครับแรงดี ถือว่าวิ่งดีคล่องตัวครับสำหรับรถใหญ่วิ่งได้ขนาดนี้ถือว่าแจ๋ว นะฮะ เร็วนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจหารถไว้ใช้งานก็อย่าลืมที่ร้านส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับคลิปนี้คันนี้ขอบคุณมากครับ